ก็แบบว่ากดดันเลย
มีมันมีมันมีสอง choice มีสอง choice ระหว่างให้ระหว่างกับร้อยเปอร์เซ็นต์กับให้พี่พี่เปลี่ยนเป็น Black Mage
เราเราเอาไปเปลี่ยนดิหรือ
เออเอาเอาไปเปลี่ยนดิเอาไปเปลี่ยนอะไร Black Mage ดิ
หาความ
เฮ้ยเราต้องเราต้องเลือก
ตาย
choice แรกก่อนดี
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่มีใครโดนใช้แร่ด้วย
ไม่ให้โอกาสได้เปลี่ยนเลย
ไปนะ
choice แรก
แต่ถ้าเปลี่ยนไปเราก็มีคนมาช่วยฮิวนะ
มาเล่นเลยนะเว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันมีฮิวเลอร์เพิ่มนะ
ยิงไปเถอะยิงไปเถอะ
เราเราต้องเราต้องเป็น healer
ใครจะช่วยฮิว
ไปแต่เสาเลยเนี่ยเอา Black Mage มา
เอา Black Mage นี่สนุกกว่าเลยเนี่ยเริ่มเริ่มนับหนึ่งใหม่ rotation เนี่ย
เออเดินอย่างไร
จับ
จับคู่
จับคู่
จับสองครั้งครับ อืมแย่เลยนี่เราตีเย่
Thunder Spread
ยกมือขึ้นมาเอแคทเอแคท
เอแคทเอแคทสเปซ หนึ่งไม่ใช่
ฉีดแล้วแยกด้วย
จบครับสีน้ำเงิน safe นะครับหลบอีกรอบหนึ่งเดินยาวเลย น้ำเงิน safe ไปครับ เส้นลงมาคนนึงเส้นลงมาคนนึง มาเร็ว
ทันทัน
ชิบหายแล้ว
หาย
เออไม่เป็นไรไม่หายโอเค
โอเค
มีเวลามีเวลาคุณก้อยพิสูจน์แล้ว
เลือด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 
ไปกันวิน
เธอมี second wind ฉันมีอะไร
หนึ่งสายฟ้าครับหนึ่งสายฟ้า
สองครับ
ของสายฟ้า
หนึ่งสายฟ้าส่งสายฟ้านะ
สาม สี่ไฟ
ไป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 จีวาเร็วสายฟ้า สี่ไฟสี่ไฟ
ทุกคนเล่นแล้วลงมาข้างหลังบอสที่ไหนข้างล่างเตาเตา
ข้างหลังเลดวายนะครับเลดวาย
นะ
นางปีกได้เลยปีกพับมายาวแปดเมตร เลดบัฟนะครับ
สายฟ้า
สายฟ้าครับเข้าเสาได้เลย ดี พี เอส แอดจัดด้านบนทั้งหมดครับ <laughs> All in
อืมออิน
ไว้ตีตีตีไม่ต้องฮิวฮิวให้นี่มี
เอ้ย
ให้หมดเลยไปเลย
เอามาต้อง
โอ้โห
โอ้ my god
บอสนะ
เข้าตรงไหนวะ
กูเบอร์ไหนแล้ววะเนี่ย
ไม่รู้
นะเดี๋ยวก็อินบูนนะ
แทงบัตเตอร์แทงบัตเตอร์แทงบัตเตอร์มา
อินบูนนะก็อินบูน
เฮ้ยนี่เขาปรับมาแล้วใช้ให้เต็ม
อุ้ยมันไม่
เมื่อกี้ผมกดผิดเมื่อกี้ผมกดผิดดิ
ก็เลยยังไง
น้องมันต้องคุยกันใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้เล่นยังไงอ่ะ
เล่นยังไงไม่รู้เหมือนกัน
มิลเลอร์
น้องน้องทวีภพอยู่
เฮ้ยน้องเขาคุยกับร่างแยกตัวเองแล้ว
เออน้องเขาทวีภพให้ดูแล้ว
เออ
เลยมาตายเลย
ไม่ได้กดมิดอะไรเลย
ไม่ได้ทำเกียร์อะไรเลย
จะดูร่างน้อง
ในใน
กูโดนไปแสน
พอเล่นอย่างเงี้ยก็มีคอนเทนต์ให้ลงคลิปนะสนุกดี เดี๋ยววันนี้จะตัดทุกฉากที่ทุกคนร้องอ้า
แม่งผมร้องบ่อยจะได้ดิ
อะไรเนี่ย
สำเร็จการ
เออ
โดนไฟมาหมด
อุ้ย สายฟ้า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 
เออ
เออ
ว้า
ได้เฉยแม่งรุนแรงจัด
ไป
อุ้ยเอาตรงไหน
เออ เออเต่ากูมึงออกแบบมาให้กูเล่นยังไงควาย
อ๋อ โดนดอดตายเลย เดินครับ
ด้วยอือหนึ่งดัน
โอ้โหเฮียกูเล่นได้ไงวะเฮียสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
นะหรือต้องหมด
มันเอาศูนย์หรือยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ศูนย์
ศูนย์ครับ
โอ้ศูนย์ <laughs> ยาวไกล
โอ้โหสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ทำไงวะ
เฟสหนึ่งเน้น perfect
สามบนค่ะสามบนโอ้ my god สามบน
สาม
สามบนสามบน อันอันนี้อันนี้ไม่ใช่ผมแบบโป้งแล้ว อันนี้มาทั้งเท้าเลย
เต็มหน้าเลย อย่าลืมแลกกันด้วยนะคะด้านนั้นอ่ะ
อุ้ยเชี่ยมัวแต่มอง
ไปก็ได้ไปให้ก็ได้
โอเคค่ะ
ไปก็ได้ไปให้ก็ได้เตรียม
เออ
จะทัก
วาย
เออ
อีกเส้นหนึ่งดูเส้นเอา
เออต้องดูสี
อ้าวแองบัตเตอร์ลงกูแล้วอะโหลด้วยพาวเดอร์มาป่าแป้งเป็นไงละมึงตาวอกเลย
แป้งหมู
โดนบอสปาแป้งเป็นลมแป้งแตก
เรียงแถวเรียงแถว
เลือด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 สาเมียสาเมียโดนตอดกัดตายค่ะ เออข้างหลังนี่กูคิดไม่ออกเลยว่ากูทำยังไงดีกับชีวิต
เป็นระเบิด
เป็นระเบิดเอื้อเอื้อขาเฉียว
เอือ
โอ้โอ้
เกี่ยวค่ะเกี่ยวอุ้ยเกี่ยว
เรียบร้อยโอ้โห
พอเมื่อกี้เราก็ไล่อยู่ไงเราก็แบบอ๋อมันไฟหมุนกูยืนเลยรู้เรื่อง อ้าว โอ้โห
ว่าแล้ว
โอ้ย
ยีบไปฆ่าตัวตายยีบไปฆ่าตัวตาย
ไปพี่
เร็ว
เลย
เร็ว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 
เหรอ
เออ
โอ้ไฟไฟคือสแต็ก
ลุกทัน
ลูกยีตื่นระหว่างสี่ก็ดีนะ
ดูแอดทันเปล่า
พี่ยีอยู่นี่แหละยีอยู่นี่แหละ
ของฉันมันยก หนึ่งสาม
บีดีบีดี
ไปด็อกไปด็อก
บีดีแบบรวมแบบรวม
รวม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 
รวมรวมฮิวตัวเองไว้
ลงเม็ดลงเม็ดลงเม็ด
โอเคสวยสวย แดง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 
แดงเหรอ
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
เอ้า
คอยังไง
หนูแบบเชื่อไม่ใช่น้ำตึกปะ มีสายฟ้าฆาตกรรมเราเมื่อกี้โอ้โห เออหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ๋อโอเคยังมีแววมีแวว
สตาร์ทเลยจะไม่รักใครอีกแล้วนอกจากเขาเอ้ยอะไรวะดิฟกูดิฟ
เอ้าจะดู
อู้
เลือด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 นั่นไงว่าละ
เออเอาใหม่เอาใหม่
เออ อะไรคิดขึ้นเลยเนี่ย
โอเคฉันได้ลง
ไม่เป็นไรพี่แยมเดี๋ยวอันนี้ระเบิดเสร็จปุ๊บอะเดินเข้าขอบไปเลย
โดดเลยโดดโดดโดด
แล้วก่อนก่อนหลังเนี้ยโดดเลย
โดดโดดโดด
อ่ะโดดระเบิด เอาหมายถึงหมายถึงโดดเริ่มเริ่มใหม่หรือยังไง
ไม่ใช่หมายถึงว่าให้พี่แยมโดดคนเดียว
ขออีกแล้วแล้วกันขออีกแล้วแล้วกัน
ไม่ใช่
เข้าใจผิดเข้าใจผิด
กูโดด
ก็เดิน
ใช่ หมายถึงให้พี่แยมโดดคนเดียว แล้วให้ชุบนะ